ดูคลิปที่แล้วเนี่ยเขาแข่งกินหอยกันใช่ไหมไอ้เล่ให้รางวัลเท่าไหร่
1,100
โอ้โหไอ้เล่เอ้ยเดี๋ยวไฟเมค่าให้เลยคนละหมื่น ไปเฮ้ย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  เอ้ย หลังจากที่เราไล่คนก่อนออกไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เริ่มมาดูแลธุรกิจอย่างเต็มตัวและเต็นท์มังกรของเราต้องขยายให้ทั่วจังหวัดเดี๋ยวจะลงใต้แล้ว
ครับ
เดี๋ยววันนี้มีใครมาวะ อ้าวทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีนะสวัสดีนะทีนี้เต็นท์มังกรไม่ใช่ของไอเล่แล้วนะเป็นของไฟเมคาแล้วนะ
มอบทรัพย์สินของเต็นท์มังกรทั้ง 9 สาขา รวมที่ดิน มอบให้กับนายสุชาติพุทธจันทึก หรือฝ้ายเมฆะ
สาธิตสบายดีนะเพื่อน
สบายดี
ถึงเราจะเป็นเจ้าของเต็นท์แล้วเราก็ยังรักเพื่อนเหมือนเดิมเอาตังกินหนูมา1,000ตังกินหนูนะดูคลิปที่แล้วเนี่ยเขาแข่งกินหอยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เอาสาธิตมาแข่งกินหอยใช่ไหมไอเล่ให้รางวัลเท่าไหร่
1,100
โอ้โหไอ้เล่เอ้ยไปให้ได้ไง1,000เดียวเดี๋ยววิ่งแข่งกันเดี๋ยวไฟเมค่าให้เลยคนละหมื่น เอาโอเคไป เป็นการวิ่งมาราธอนรางวัลครับอยู่ในมือผมแล้วตอนนี้10,000ครับ ใครชนะเอาไปเลย10,000ไม่ใช่1,000เหมือนเล่นะไม่ได้นะเล่เนี่ยอ่ะตัวมือ แลนไปฮอตสปริงเกอร์นี่พร้อมครับว่าไผ่ศรีชนะครับรางวัลอยู่ที่ผมครับ10,000ครับพร้อมนะครับพี่น้องระวัง ไปเฮ้ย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 โอ้ย ผลปรากฏว่าเสมอนะ
เฮ้ยเสมอกันวะ
หน้าอกไหล่พอดีเสมอนะครับ
แกตัวอีกสักรอบไปแกตัวอีกสักรอบเอาแกตัวอีกสักรอบแกตัวอีกสักรอบมา
หาผู้ชนะใช่ไหมรางวัลใหญ่นะฮะพร้อมรางวัล10,000ครับ ไปเฮ้ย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  ใครชนะครับ
เสมอครับ
เสมออีกแล้ว
ตะกล้องใครชนะเมื่อกี้เสมอครับเสมอเสมออีกแล้ววะเอาลูกพี่เจ้าแม่
เสมอนะครับ
ทำไงอะครับ
ก็คงแบ่งครึ่งเลยครับ
คนละหมื่นนะ
ผมแฟร์ๆเลยคนละหมื่นไปเลย
โอ้
แฟร์ๆวันนี้นะคนละหมื่นนะจากเต็นท์มังกรนะครับเจ้าของเต็นท์คนใหม่10,000ครับ ตบมือครับ10,000ครับ เต็นท์มังกร เรื่องรถไว้ใจเรา